แห่แชร์หล่อกระชากจิตจาก ห้า จังหวัด The Man Thailand น็อตกฤติน ลุยดันดังระดับโลก แรงชัดจัดเต็มไปแล้วค่ะ ทำเอาฮือฮาได้อีก คุณจิรายุ อรัญวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทมิววิชั่น ผู้ถือลิขสิทธิ์ระดับจังหวัดของเวทีหนุ่มหล่ออันดับหนึ่งของประเทศ The Man Thailand โดยถือลิขสิทธิ์มาถึง ห้า จังหวัดคือ ขอนแก่น สุพรรณบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ และสุราษฎร์ธานี จัดการประกวดจบไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการได้อีก ที่โรงแรมแกรนด์ฮาร์เวิร์ด ผู้เข้าประกวดแต่ละคนอ่อนล้าแรงเวอร์เพราะเตรียมพร้อมสุดฤทธิ์โชว์ความหล่อความสามารถจุใจไปเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่รอบโชว์มวยพื้นบ้าน ชุดกีฬา ชุดสูท แต่ละคนสับๆสาดความหล่อรุนแรงมากๆทำเอาคนดูในหอปลื้มปริ่มแรงๆเลยค่ะ
โอเคครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เจเจครับ จุมพลวิชัยดิษฐ์นะครับ เป็นอ่าผู้อำนวยการกองทั้ง ห้า จังหวัดนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่จัดงานนี้ออกมา แล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่ๆสื่อ แล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่มาเชียร์น้องๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบสำเร็จแล้วที่เราตั้งใจทำมาเราเราเตรียมตัวมาแบบอาจจะมีเวลาน้อยแต่เราก็เตรียมตัวแล้วก็ทำกันอย่างเต็มที่ทำกันสุดความสามารถ ทีมงานทุกคนช่วยกันทำแบบสุดความสามารถเลยนะครับผม แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทั้ง ห้า หนุ่มมาเพื่อที่จะไปสู้กันต่อในเวที The Man Thailand อ่าระดับประเทศนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรจะร้องไห้เพราะว่ารู้สึกแบบมันมันทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ มันแบบมันคุ้มกับเหนื่อยกับการเหนื่อยที่เราอดหลับอดนอน เตรียมงานทุกๆอย่าง แล้วก็จะไม่สำเร็จเลยถ้ามีเจทำแค่คนเดียว แต่ต้องคือมันมีไม่ใช่เจทำแค่คนเดียวนะครับ มีทั้งพี่ๆมีมีมีกุ้ง มีพี่ดาร์กมีพี่อู๋มีทุกคนช่วยทำช่วยทำให้งานนี้มันสำเร็จ คนที่อยู่เบื้องหลังคอย support ไม่ว่าจะเป็นทั้งสปอนเซอร์นะครับผมอ่ายูสตาร์ไทยแลนด์นะครับผมอ่า เอ บี Clinic นะครับอ่าอโคโนนะครับมอร์แกนสตูดิโอนะครับ แล้วก็ Equity Property Management นะครับ แล้วก็น้ำแร่ตาอีสนะครับผมต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คอย support เจเจมาตลอดครับผม
ตัดสินยากไหมคะ
ตัดสินยากไหมบอกเลยว่า จริงๆแล้วเราคัดเฉพาะคนที่เป็นหัวจริง ๆ มาตั้งแต่ตอนออดิชั่นแล้ว มันยากตั้งแต่ตอนเลือกออดิชั่นแล้วครับ แล้วพอมาวันเวทีก็ยากอีก เพราะว่าน้องๆทุกคนตั้งใจมาก น้องๆได้ทั้งบุคลิกภาพ performance ได้ทั้งเรื่องของการตอบคำถามทุกๆอย่าง น้องๆพร้อมมากก็เลยแบบ คะแนนจริงๆจะบอกว่าเฉียดฉิวกันมาก คนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามของแต่ละจังหวัด มัน คือบอกเลยว่ารักพี่เสียดายน้องเลือกคนนี้ให้ไปก็ยังเสียดายที่สองที่สามอยู่นะครับผม
งั้นเดี๋ยวต้องให้น้องๆแนะนำตัวทีละท่านสักนิดนึงเริ่มจากริมสุดก่อนเลยค่ะ พูดดังๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อฟรองก์นะครับถากูลประยูนโตครับผม
อยากให้แนะนำด้วยว่าเป็นของจังหวัดอะไร
อ๋ออ๋อมาจากสุราษฎร์ครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ครับคนที่สองนะครับชื่อเต๋าสุนทรชำน้อยนะครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นเป็นตัวแทนจังหวัดขอนแก่นนะครับและที่สำคัญก็คือเราเจอกันรอบประเทศครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกผมทั้งห้าหนุ่มเพื่อสู้ศึกต่อไปนะครับ ขอกำลังใจได้เลยครับ
ครับเอ่อผมคอปเตอร์นะครับอนุสรณ์บุญเจริญนะครับเอ่อเป็นตัวแทนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเอ่อก็ต้องขอบคุณนะครับว่าพวกพี่ๆนะครับทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับโอกาสดีๆนะครับที่ให้ให้ผมได้มาเอ่อพิสูจน์ตัวเองนะครับได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับได้มาหาเอ่อเพื่อนนะครับพี่น้องนะครับเอ่อต้องขอบคุณนะครับ
ครับ ผมครับเอ่อโบกัสนะครับยิทเกมสวิตครับ มาจากตัวแทนจากสุพรรณบุรีครับผม ครับผม ก็งานนี้ก็ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆพี่ๆน้องๆครับ เป็นอุ่นมากครับผม ยังไงก็ฝากไว้ครับห้า ห้าเราห้าหนุ่มเนี่ยที่เราจะไปแข่งขันต่อในระดับประเทศครับผมยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับฟุกนะครับฟุกเป็นตัวแทนจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับพี่ๆห้าหนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวฟุกเองด้วย แล้วก็ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่ พี่ๆเขามอบให้ตัวฟุกด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับว่าหลังจากที่เราได้ ห้า หนุ่มนี้มาแล้วนะครับบอกเลยว่า ห้า หนุ่ม ห้า สไตล์ เราจะต้องพาน้องๆนะครับไปปรับบุคลิกภาพเพิ่มเติมแน่นอน พาไปเสริมหล่อแน่นอนครับ อาจจะต้องพาไปเรียนเพิ่มในเรื่องของการเดินหรือแบบการปรับบุคลิกภาพ หรือว่าในเรื่องของ performance ต่างๆนะครับ ให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุด ให้ ห้า หนุ่มของเราเนี่ยสามารถยืนได้อย่างแข็งแกร่งบนเวที The Man Thailand แน่นอนครับ ถามว่าคาดหวังไหมบอกเลยนะครับว่าทุกคนที่ตั้งใจทำเนี่ยเราก็ต้องมีความคาดคาดหวังอยู่แล้วครับผม แล้วก็ดูจากห้าหนุ่มของเราแล้วเนี่ย แน่นอนครับว่าจะต้องพา พี เอ คนนี้เนี่ยแล้วก็สายสะพายของจังหวัดเนี่ยเข้าไปยืนในรอบลึกๆของเวที The Man Thailand ได้แน่นอนครับ โอเคครับ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทั้ง ห้า หนุ่มของเจด้วยนะครับ ในการสู้ศึก บนเวทีนะครับ The Man Thailand ระดับประเทศนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วย เอ็นดูน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ